สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยสามสิบสาม กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางนะครับของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน อี พี นี้คือหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับเราก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมเริ่มมาด้วยนะครับผมจะเป็นเอ่อรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมที่มาพร้อมกรอบบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับเป็นกรอบประกาศนียบัตรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับที่ได้รับรางวัลมานะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมเอ่อนำองค์พระนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับรายการนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมที่เอ่อองค์พระกันเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับผมดูดูกันได้เลยนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันได้นะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระครูนะครับผมยานวิลาสนะครับ อายุ แปดสิบสอง ปีนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับผมที่ได้รับรางวัลนะครับผมผมได้มาแบบไหนนะครับก็เปิดแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าหากว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ แต่อย่างไรนะครับผมก็จะลงกล้องไว้ให้ดูแบบชัดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะครับผมนี่นะครับดูผิวองค์นี้กันได้เลยนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตซูมกล้องออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นปิดตานะครับพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่ได้รับรางวัลมาเหมือนกันนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่อ่าสองนะครับผมนี่นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมที่มาพร้อมกรอบรูปประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดเช่าไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับขออนุญาตซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่สองใน อี พี นี้เท่านั้นนะครับ อี พี นี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นหมายเลขสองนะครับเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงเกสรนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับสำหรับองค์นี้นะครับผมราคานะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับนี่นะครับผมฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สองนะครับพี่ๆ นี่นะครับ เปิดให้ในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ นี่นะครับอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ ปิดตานะครับผมจัมโบ้สองเนื้อผงเกสรหลวงปู่โต๊ะนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา หนึ่งพัน บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถ้าไหนถูกใจก็รีบโทรรีบติดต่อรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สามแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นกองพันโคราชนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับสามเหรียญแบบนี้นะครับผมเป็นชุดกรรมการนะครับผมพร้อมกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะครับพี่ๆนี่นะครับที่ด้านหน้ากล่องจะเป็นหอยยันนะครับผมเป็นรูปจักรนะครับแบบนี้เลยนะครับค่ายสุรนารีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับแต่ละองค์นะครับผมออกมานะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับชุดนี้นะครับผมชุดกรรมการสามองค์นี้นะครับผมสามองค์สามเนื้อแบบนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผมเนี่ยนะครับให้ในราคานะครับสามองค์ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ดูผิวองค์นี้กันได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับผมอันนี้แค่องค์แรกเท่านั้นนะครับ พี่ๆที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมสามรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ มณฑลทหารบกที่สามนะครับค่ายสุรนารีนะครับผม หมายเลขนี้นะครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมสามรายการ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมาครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่สองนะครับผม ในชุดนี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม ดูให้ชอบได้เลยนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจได้เลยนะครับถ้าหากว่าสนใจนะครับผมหมายเลขไหนนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆยินดีนะครับพูดคุยกับพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผม นี่นะครับมณฑลทหารบกที่สามนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สามนะครับองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ สามรายการชุดกรรมการพร้อมกล่องเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผม รายการหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับค่ายสุรนารีนะครับผมนครราชสีมานะครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆชุดนี้นะครับผมนี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถ้าได้สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่สี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อพรหมวัดเอ่อ อันนี้เป็นวัด โคนอนหรือเปล่าครับผมนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับพี่ๆนี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับผมเป็นหลวงพ่อพรหมนะครับผมองค์นี้นะครับผมมาพร้อมกล่องเลยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับ นี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สี่นะครับองค์นี้นะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมดูกันได้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมองค์นี้นะครับ หมายเลขที่สี่นะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระขุนแผนนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมพระกุเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมพระขุนแผนหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ห้าองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเนี่ยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับ สี่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับ พระขุนแผนนะครับพี่ๆนี่นะครับ เป็นคราบกรุเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้เป็นพิมพ์ด้านหลังนะครับพี่ๆนะครับ คราบกรุเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่หกนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับผมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่ๆปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในทางช่องนะครับผมพิเศษแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผมรุ่นสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับจังหวัดนครปฐมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ นี่นะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระหูยานนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดนะครับองค์นี้นะครับผมพระหูยานรายการนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมนี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ เจ็ดนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบนะครับอาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่ากรอบเก่ามากๆแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ แต่จะพยายามลงกล้องให้ดูนะครับผมเพื่อให้ได้ดูผิวองค์พระกันจริงๆนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมถ้าหากสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ไลน์แอดตรงนั้นบนเลยนะครับพี่ๆ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นเหรียญน้ำมนต์นะครับผมดวงเศรษฐีนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับ ในงานนิทรรศนิทรรศการพระเครื่องบูชานะครับผมจังหวัดลำปางปีสามหกนะครับมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมนั่นเองนะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์ดวงเศรษฐีหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามหกนะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูนะครับผมดูผิวเหรียญกันได้เลยนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับ ผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหลากหลายรายการนะครับผมสามารถ พูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมยินดีมากๆนะครับพี่ๆนี่นะครับสำหรับเหรียญดวงเศรษฐีนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่แปดนะครับผม เหรียญบาทน้ำมนต์หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเหรียญใหญ่อาจจะลงกล้องให้ดูรายละเอียดยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ ดูกันได้แบบนี้ก็ชัดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่เก้านะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับดูผิวองค์นี้กันได้เลยนะครับผม สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมเอาหมายเลขที่สิบนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเกศชโยเก้าชั้นนะครับผมองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับ พระเกศชโยเก้าชั้นองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์เก้าชั้นนะครับผมรายการนี้นะครับพร้อมเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนี่นะครับองค์นี้นะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรบนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมปี เอ่อหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับ ที่ระลึกนะครับผมการสร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมด้านหน้าเป็นปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับองค์นี้เปิดให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมกนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับผมสำหรับปิดตากนกข้างหลวงปู่โต๊ะหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นกนกข้างเนื้อผงเกสรนะครับ ฝังตะกรุดตรงนี้ด้วยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สำหรับปิดตากระหนกข้างนะครับผมเป็นเลี่ยมจับขอบแบบนี้นะครับพี่ๆสี่ห้าศูนย์นะครับผมแบ่งปันนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่เอ่อสิบสี่แล้วนะครับพี่ๆสิบสี่นี้จะมีสององค์นะครับผมก็จะมีเป็นเอ่อพระซุ้มกอนะครับพี่ๆสององค์แบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับลองดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันนะครับผมวันนี้ผมแบ่งปันนะครับให้องค์ละนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าสนใจสององค์นะครับผมพูดคุยราคากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ พระซุ้มกอนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนื้อนะครับผมลองดูกันได้นะครับพร้อมเลี่ยมด้วยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมมีมาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่องนะครับด้วยกันทั้งหมดสององค์นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับพระซุ้มกอนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่สองนะครับผมในชุดนี้นะครับ นี่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมเหมือนกันนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับ พระซุ้มกอนะครับผมรายการนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมถ้าหากว่าดูไม่ทันอย่างไรนะครับสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมยินดีมากๆนะครับ สนใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับทักเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบห้านะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับผมเป็นรุ่นรวยพญาไก่นะครับผมเสาห้ารวยพญาไก่นะครับเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม สำหรับหลวงพ่อรวยนะครับผม รุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมดูผิวกันอีกทีหนึ่งนะครับสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ อยู่ในเลี่ยมที่สวยมากนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเหรียญเมตตานะครับผมเหรียญเมตตานะครับหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆเหรียญเมตตาหลวงปู่เพิ่มหมายเลขสิบหกนะครับรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญเมตตาหลวงปู่เพิ่มนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบหกนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขตรงนี้ด้วยนะครับ หลวงปู่เพิ่มนะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ ปีสองห้าห้าแปดนะครับพี่ๆ จังหวัดอยุธยานะครับผมดูกันได้นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงปู่รอดนะครับผมวัดบางน้ำวนนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมเหรียญโบราณนะครับผมเหรียญหล่อเก่านะครับนี่นะครับหลวงปู่รอดนะครับผม วัดบางน้ำวนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูองค์นี้กันได้นะครับผม ถ้าในถูกใจหรือว่าสนใจนะครับ สอบถามมากันได้นะครับผมองค์นี้นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบใจกันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบแปดนะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนะครับองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ๆ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูกันได้นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ในเลี่ยมเปิดด้านหน้าเปิดด้านหลังแบบนี้นะครับผม ถูกใจองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับสอบถามมากันได้เลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขรองสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบรายการนี้เปิดแบ่งปันให้ในราคาเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ดูผิวด้านหลังนะครับเก่าเดิมแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับเป็นเอ่อ อันนี้เป็นพระเอ่อสมเด็จนะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเป็นปกโพสองชั้นนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผมเนี่ยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ อันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับ เรียบแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังนะครับ สวยงดงามนะครับพี่ๆนะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผม สองชั้นนะครับผมพิมพ์สองชั้นนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆวัดโคสิตารามนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับ สนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ดี คิว นะครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจนะครับ ทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมดูแล้วชอบใจองค์ไหนก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ